สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะผมกับน้องนะฮะมีส้มตำไก่ย่างนะครับ แล้วก็หมูอบโอ่งนะครับ ผมมาชวนผู้ชม
โอ้โห
แซ่บๆกับพวกเรานะครับ
คุณผู้ชม
ไก่ทั้งตัวเลยครับ ผมลุยครับผม นี่ลุยกันเลยส้มตำ บรรยากาศหนาวๆปากแตกแบบนี้ครับ ผมจัดส้มตำ
เขาเรียกว่าต้องทำให้เหงื่อออกมันจะไม่หนาว กินเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ย
แจ่ว อันนี้ซีฟู้ด บ้านเราเริ่มหนาวนะครับผมใต้ก็น้ำท่วมนะครับ
โอ้น้ำท่วม
บ้านเราเริ่มหนาวแต่ทางใต้ก็น้ำท่วมใหญ่
ลำบากนะ
ตอนนั้นก็ท่วมเหนือนะครับไล่ลงไปท่วมใต้แล้วเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็พี่น้องทางใต้ด้วยนะครับ สู้ๆครับผม
ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไปคุณผู้ชม นะขมปะ
แทบบาดใจอ่ะ
เหมาะ สามชั้นเลยอ่ะเนี่ย
ทำก่อน นุ่มเลยนะ
อะไรที่อบโอ่งอ่ะนุ่มหมดละ ไก่อบโอ่งยังนุ่มเลย
จิกเอง เอาไปครึ่งตัวเลย โหพริกเป็นเม็ดเลย
แซ่บข้างคุณผู้ชม ส้มตำ ลมพัดมาทีนึงนี่ขนลุกเล็บวาบเลยอ่ะ หนาวหนาว เข้าธันวาเนี่ยผมว่าน่าจะหนาวจัดแน่เลยนะ กินไก่แบบถูกวิธี
กินผักเยอะๆหน้าหนาวอ่ะ
หน้าหนาวจะกินหมูไม่ใช่เหรอ
วิตามิน ดีกว่าหมู แจ่วกับซีฟู้ดอร่อยนะ ซีฟู้ดก็อร่อย
จะมาสู้ส้มตำผมได้ไง
โอ้โห ส่วนนี้เลย นุ่มๆ คุณผู้ชม ไก่ครับผม
นี่เลยพี่เกมนุ่มๆ อันนี้มันเน้นๆเลย
โอ้โห
มา ฟิน เด็ดมาก
ผมอยากปากใหญ่เหมือนนนท์นะคุณผู้ชม
ทำไม
มันกินได้เยอะดี
มันสะใจดีนะ <laughs> ปากผมก็ไม่ใหญ่หรอกแต่กระพุ้งแก้มมันใหญ่
มันเข้าได้หมดเลยผมเข้าไม่หมดนะอย่างเงี้ย
แต่เคี้ยวได้ด้วยประเด็นอ่ะ
แต่พี่เคี้ยวไม่ได้เต็มปากอะบูบเลย
อันนี้แบบแป๊บเดียวพอดีเลย
เหรอ ถ้าข้างนี้ไม่หล่อไปนะหนักกว่านี้นะคุณผู้ชมโอ้โหใหญ่กว่านี้อีกนะ
ผมว่า
ดีนะมันหล่อไปซี่เนี่ย
มือเขียว
มันไม่มีผลเนาะ
ไม่มีผลอ่ะเหมือนกันหายไปซี่เดียว หอมมันมาก ไม่กินมันเลยนะ
ยกไป ถือเลย
มาครึ่งตัว ทำไมรู้สึกมันหนาวขึ้นแล้วมันกินข้าวอร่อยกว่าเดิม
หืม
ผมรู้สึกผมกินข้าวอร่อยกว่าเดิมอ่ะ
กินหลาย สงสารคนทำนาห้อง
<laughs> เฮ้ยผมก็ทำนะ
ไปทำหยัง
ทำนาไง ที่บ้านทำข้าวผมก็ ช่วยสูบน้ำ โอ้หลายอย่างอะ แบกปงแบกปุ๋ยผมแบกหมดเลย
ก็รถนั่นแหละรถ จะกินเยอะ ได้เอาข้าวไปขาย
<laughs> ทำไม่กิน ขายตอนขายกันกินเดี๋ยวเราเอาใส่รองไว้ละรองข้าว
ก็รู้แล้วแทนที่จะเอา ไว้กินแค่2กระสอบ อันนี้ต้องกลับไปไว้5กระสอบอะไรเงี้ยคุณผู้ชมใช่ไหมให้กินเยอะ
เราก็ต้องกินให้มีแรงนี่อยู่เราอยากไม่มีความสุขหรอกจริงๆ กินแซม
อดดอยากเลยอ่ะ
ผมไม่กินเยอะ หนัง ผมกินเอง
เขาหมักอะไรมา
ไม่รู้อะแซ่บมากเลย
แต่หนึ่งในดวงใจของผมก็คือ ไก่ย่างห้าลาวนะคุณผู้ชม ตัวใหญ่ด้วยน้ำจิ้มเด็ด
พี่เกมบอกซีฟู้ดอร่อยต้องลอง
อร่อยปะ
สามรสแหละ
สังเกตนะ หน้าหนาวจะรู้สึกเหงาๆคุณผู้ชม
เปรี้ยวๆว้าเหวอะไรเงี้ย มันยังเหงาๆใช่แป๊บเดียวมืดเลย
เพราะว่ามันมืดเร็ว เนาะ เหมือนกับ มันเหงาๆอ่ะคุณผู้ชมหนาวๆเหงาๆอ่ะยิ่งโสดอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแย่ ไปด้วย
แย่
มันเหมือนคนมีแฟนไง
คนมีแฟนก็ดี
อ่ะกิน
อุ่นดีกอดกันอุ่นดี อื้อหือ
น้ำจิ้มแจ่วอร่อยอ่ะ
อื้อหือ ส้มตำอะไรเยอะเลย อื้อหือ อืม
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับมากินส้มตำนะครับผมวันนี้ส้มตำไก่อบโอ่งหมูสามชั้นอบโอ่งนะครับผม
อร่อยมาก
ตอนนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็จะไป ขอตัวไปอบข้าวปลุกงาก่อน
ไก่หายไปหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหลือนี้อันนี้จะเหลือให้
เร็วมาก
ไอ้น้องหมาข้างบนนิดนึง
โอเค
นะครับผมต้องเหลือให้น้องผสมข้าวนะครับ พอดี มันชอบกินไก่ย่าง วันนี้ไก่ย่างไม่มีก็เลยขอเอาอกให้มันนะครับผมโอเคครับผมพบเจอกัน ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บ